ชีวิตเราเองครับทำยังไงถึงจะเป็นการลงทุน กับชีวิตเราเอง ให้คุ้มค่า ยกตัวอย่างครับมีเด็กคนหนึ่งครับ ถึงเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนพอถึงเวลาหนึ่งครับ เขาจะต้องสอบเข้ามหาลัยเขาก็สอบได้ เขาอยากได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เขาเรียนจบ เขาก็ซื้อมาได้เพราะว่าเขามีเงินเดือนจากการที่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจสอบ ตั้งใจทำงาน แล้วไอ้การตั้งใจเรียนตั้งใจสอบตั้งใจทำงานเนี่ย มันคือเรื่องของนิสัยล้วนๆเลย นะครับอ่ะ ลองนึกดูนะครับอันนี้ไม่ใช่การบูลลี่หรือวิจารณ์คนนะครับ ผมได้เจอจริงๆสำหรับคนบางคนนะครับที่ ถึงเวลาเรียนแล้วไม่ตั้งใจเรียนแต่ไปตั้งใจเล่น เวลาโกรธ เขาก็จะเลือกที่จะไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี คือพูดง่ายๆทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่นแต่ทั้งหมดครับ มันเป็นสภาพที่ เวลาเรียนไม่ตั้งใจเรียนจากนั้นเนี่ย ถึงเวลาที่ จะต้องจบแล้วไปสอบ แล้วก็มีปัญหาสอบไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับถึงเวลาที่ต้องทำงานก็มีปัญหา พูดง่ายๆลักษณะที่ว่า อาจจะฝากงานได้แต่ก็มีปัญหากับการทำงานหรือบางคนถึงขั้นที่แบบ ไม่มีงานทำ ทั้งหมดคืออะไรครับแต่ผมก็ไม่ได้บูลลี่นะ ไม่ได้ว่าคนที่ไม่มีงานทำนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า เวลาของเราเองการที่เรานึกอะไรบางอย่างเราอยากได้อะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่ดีครับที่เรานึกเราอยากได้ แต่สิ่งที่มันจะได้ผลมาก็คือการไปทำตรงนี้แหละครับผมถึงได้ทำหนังสือมาครับว่าอยากให้ญาติครับไปเติมด้วยตนเองเลยครับว่า ทำยังไงล่ะเราถึงจะเปลี่ยนจากสภาพซึ่ง บางครั้งเนี่ย เราไม่ได้ คือถ้ามีชีวิตที่ดีแล้วผมก็ไม่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาในชีวิตเราอยากเปลี่ยนแบบดีๆเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้นะครับในการเปลี่ยนได้ด้วยตนเองวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข2ของชุดที่เป็นการแนะนำหนังสือรางวัลของพวกเรายิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง อยากให้ท่านเติมเองครับว่าท่านจะไป ทำชีวิตอย่างตอนนี้เราเห็นว่าเวลามีค่าอย่างเช่นเด็กที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ม.3 ม.4 ม.5 นะครับเราเห็นว่าเอ้ยเวลาตรงนี้มีค่านะ จะเปลี่ยนยังไงครับ ให้ชีวิตเราดีขึ้น มันคืออะไรครับ การที่เราคุ้นเคยกับการนึกอาจจะนึกทั้งดีและไม่ดีหรือนึกแบบดีๆเลยนะเราอยากได้แบบดีๆเลยแต่เราไม่ทำ นอกจากที่เราจะไม่เกิดนิสัยของการลงมือทำแบบดีๆแล้วนะครับมันยังส่งผลให้เราเนี่ย ติดนิสัยการที่ได้แค่นึก การที่ได้แค่อยาก แต่ไม่ทำด้วยมันติดนิสัยแล้วนิสัยนั้นมันพัฒนา จนเราเคยชินผมเคยเห็นคนที่เคยชินกับการที่ ก็เป็นคนดีนะครับไปดูดวงก็ดีด้วยแต่ ด้วยพลังของนิสัย เปลี่ยนดวงได้ คนดวงดีนะแต่ด้วยพลังของนิสัยเปลี่ยนดวงได้เพราะอะไรครับไปจ่ายเวลาให้กับการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่มันไม่ส่งผลดีอ่ะ แต่ตนเองไปติดมันซะแล้ว ติดจนกลายเป็นนิสัยนะครับอยากให้ญาตินะครับคือ หลายท่านอาจจะมองว่านี่มันเป็นวิดีโออะไรที่แบบ ฟังแล้วไม่เข้าใจไม่เห็นจุดที่ต้องทำเลยจุดที่ต้องทำ ต้องผ่านชีวิต ที่ผ่านประสบการณ์ของการ เติมจุดที่บอกว่าเอ้ยฉันจะสั่งตนเองอ่ะให้ไปลองทำดีแบบนี้นะ ทุกท่านครับผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ผมอัดวิดีโอไม่เก่งแต่ผมทำวิดีโอเนี่ยมาหลายร้อยวิดีโอแล้ว อยากให้ญาติครับเข้าไปดูใน playlist แล้วไล่ไป ดึงมาเติมเครื่องมือดีๆสำหรับสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีในแบบของท่านเอง สำหรับผมไม่ได้คิดอะไรมากครับได้บอกไปหมดแล้วถึงเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่จะเป็นเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลพื้นที่แห่งหนึ่งตั้งไว้มีผู้เชี่ยวชาญมีสถานีต่างๆคนเดินเข้ามาแล้วกลายเป็นคนที่เก่งดีใจบุญในด้านต่างๆแบบที่ตนเองต้องการนะครับ พูดถึงการพัฒนาการเมืองพัฒนาการศึกษาที่ดีและได้ผลศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงนะครับการที่คนเราเนี่ยเข้าถึงคุณค่าในตนเองนะครับ รู้คุณค่าของเวลาพัฒนาจนกลายเป็นนิสัยที่ดีพูดไว้แล้วทั้งหมดครับ ท่านสามารถไปหยิบมาเติมได้เองแล้วผมก็กำลังจะเขียนหนังสือนะครับที่มาแนะนำนะครับคือบอกเลยว่าผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์ครับ มีวิธีเรียบร้อยแล้วจะว่าอวดอ้างก็ได้หรือว่าจะยังไงก็ได้แต่คิดไปในทางที่ดีก็คืออะไรครับ ขอแค่ มีคน ที่มาเริ่มรับรู้แล้วเริ่มไปคิดว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนกับชีวิตง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราต้องดูฝึกดูนะครับฝึกที่จะมีสติดูตัวเองบอกสอนตนเองไปในทางที่ดีผมเคยเห็นนะครับเด็กที่ไปวัดสมองแล้วเนี่ยระดับ IQ ของเขาในด้านต่างๆเนี่ยสูงมากๆไม่ต่ำกว่า120อ่ะ120 130 140นะครับในด้านต่างๆนะครับ IQ ของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ IQ มันมีหลายช่องนะครับแต่เขาติดนิสัยก็คือเขาคิดว่าเขาสมองดีแล้ว เขาไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้เขาไม่ต้องทำงานก็ได้เขาดูทีวีทั้งวันก็ได้เวลาเขาโกรธเนี่ยเขาไม่ต้องเรียนหนังสือเขาไม่ต้องคำนึงว่าเขาจะต้องจบไหมนะครับผมเคยเจอจริงๆไม่ใช่การบูลลี่แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันคือชีวิตเราเองนะครับความคาดหวังของผมก็คือเผื่อญาติชาวไทยครับเกิดประกายว่าอ๋อ ไปดูประวัติเดวิดเบคแฮมประวัติวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับประวัติคนอพยพซึ่งกลายเป็นเจ้าสัว ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราเนี่ยจะต้องอยากประสบความสำเร็จอยากกลายเป็นเจ้าสัว คนที่เป็นพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าพุทธกิจวัตรก็คือ ฝึกฌานอยู่เสมอฝึกปัญญาอยู่เสมอ แล้วเลือกใช้บ่อยๆเลือกใช้อย่างเหมาะสมนึกภาพคนที่ไปฝึกทักษะการอ่านอย่างดีนะครับแล้วก็ไปอ่านหาความรู้ดีๆไปฝึกทักษะการทำมาหากินการหาเงินแบบดีๆแล้วก็ไปหาเงินไปสร้างเวทีทุกท่านครับผมฝันนะครับ ว่า ท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ดูแล้วเนี่ยแล้วไปดูวิดีโออื่นๆประกอบด้วย ในอนาคตข้างหน้าท่านอาจจะสามารถที่จะมาดูหนังสือได้ ถ้าผมลงหนังสือไว้ในคอมเมนต์ได้ผมก็จะลงนะครับ ก็ ถ้าวิดีโอคือมียอดดูเยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่ดูหลักสิบหลักร้อยอย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็จะลงไฟล์หนังสือไว้ให้นะครับ ถือว่าเป็นที่ต้องการของญาติของตลาด แต่ถ้า คนน้อยผมก็ไม่ลงนะครับ แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ เครื่องมือครับ ที่เราจะเปลี่ยนจากตัวเราซึ่งบางครั้งนะครับ เราเคยติดอยู่กับนิสัยการกระทำคำพูดความคิดความอ่านที่ไม่ดีความอยากที่ไม่ดีเนี่ย เราจะเปลี่ยน เป็น ยกมาทำจ่ายเวลาตอนนี้เนี่ยไปทำดีเลย เรารู้อ่ะ เราไม่ติดหรอก แต่การที่เราทำบ่อยๆเราจะติดการทำดีทำดีในแบบที่เราจะรู้สึกพึงพอใจกับมันสนุกกับมัน แล้วเป็นผลดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับผมก็ฝันถึงการที่ญาติชาวไทยได้ร่วมกันทำนะครับได้ร่วมกันบอกต่อได้ร่วมกันทำ นึกภาพที่ มันมีการทำแบบนั้นกันคนที่ทำดีแล้วเนี่ยมารวมกลุ่มกันทำดีจนเกิดแบบอย่างผมอยากให้นึกถึงการที่เราสร้างเครื่องมือ บอกต่อข้อมูลข่าวสารบอกวิธีการกัน ในการที่จะรวมเป็นทีมที่ดี นึกภาพครับประเทศไทยคนเนี่ย สามารถที่จะไปใจเย็นๆมีสติพัฒนาตนเองขึ้นมาได้ด้วยตนเองโอ้โหนี่สุดยอดมากเลยนะครับก็ คือ มีคนบอกให้เราไปทำดีอะ เทียบกับการที่เราบอกตนเองให้ไปทำดีแล้วเติมเองสั่งเองว่าเราจะทำดีแบบไหน ผมอัดวิดีโอไม่เก่งพูดไม่เก่งไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่ข้อมูลผมเชื่อมั่นนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีหนังสือนะแต่ข้อมูลผมเชื่อมั่นว่าญาติจะสามารถมาเติมได้เองเปลี่ยนนะครับจากสภาพเดิมๆเรานึกเราพูดเราทำ แบบที่ไม่ส่งผลดีนักแต่การที่เราไปใส่ใจนึกพูดทำมันทำไม่ได้หรอกนะครับวันแรกมันทำไม่ได้ แต่เราจะคุ้นเคยเรียนรู้และทำได้ดียิ่งขึ้นเพราะนี่คืออะไรครับ ชีวิตเราเองครับ คนไทยที่เรารักนะครับประเทศไทยที่เรารักความรักเป็นยังไงครับเราจะเกลียดก็ได้เราจะรู้สึกไม่ดีก็ได้ แต่ท่านเป็นยังไงครับเวลาที่ท่านรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่ดี แต่เวลาที่เรารักเรารู้สึกดี แปลว่าอะไรครับ ความขยัน การมีทักษะในการหาเงินนะครับการที่เป็นคนที่แบบ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าให้ลึกซึ้งหายใจออกนะครับ ให้แบบหมดปอดนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับการที่เราจะมีปัญญามีพลังดีมีกำลังใจดีมีความมั่นใจนะครับการที่เราจะมีกิจการมีเวทีมีอะไรต่างๆนะครับ เราทำได้เราฝึกได้เราสร้างขึ้นมาได้ ผมหวังพึ่งครับความฝันของผมก็คือการที่จะเจอใครสักคนทำคนเดียวมันก็แค่นั้นแหละ แต่การที่เราเจอใครสักคนแล้วมาร่วมกันทำมันจะง่ายกว่านะครับสำหรับบางคนนะครับผมก็เลยอัดวิดีโอนี้นะครับทั้งที่มันมืดแล้วนะครับคือผมอัดวิดีโอหมายเลข1นะครับในการแนะนำหนังสือแล้วผมก็ออกไปทำธุระระหว่างเดินทางโอ้โห คนเราเนี่ย หัวใจสำคัญของมันก็คือบางครั้งเนี่ยเราได้แค่นึกคิดเราได้แค่อยากในสิ่งที่มันดี แต่ปัญหาก็คือเราไม่ได้ไปทำ ในสิ่งที่ดีเราไม่ได้เติมแต่งการทำดีเราไม่ได้ปรับปรุงการทำดีเราไม่ได้สร้างเวทีให้กับการทำดีเราไม่ได้ร่วมมือกันทำดีจนเคยชินจนติดเป็นนิสัยมันก็เท่านั้นเองอยากให้มองว่ามันก็เท่านั้นเองนะครับมันง่ายนะครับ แต่ทั้งหมดครับมันไม่ได้มีแค่นี้อยู่ในวิดีโอต่างๆและผมดามธีรธรรมมานุชกำลังจะเขียนหนังสือฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับขอพึ่งพาญาติชาวไทยครับพึ่งพายังไงครับหนึ่งครับท่านไม่ต้องเชื่อผมบอกต่อวิดีโอไปเลยไม่คิดมากนะครับ มีคนที่จะสามารถไปเริ่มต้นและทำได้เองนะครับมีคนที่จะสามารถไปดูวิดีโอต่างๆแล้วเริ่มต้นแล้วทำได้เองมีคนที่สามารถรวมกลุ่มกัน แล้วกลายเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างสื่อตำราบอกเลยว่าวิธีทำให้ชีวิตดีเป็นแบบนี้นะ ก็บอกญาติไปเลยมีคนที่จะสร้างว่าโอ้โหเราสร้างชีวิตได้ดีแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานสะอาดเป็นอาหารเป็นสภาพชีวิตที่ดีสร้างเครื่องมือกลไกเราจะสามารถที่จะแบบ ให้คนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันเกิดคุณสมบัติของการมีส่วนร่วมทักษะฝีมือกายใจที่ดีพลัง กายใจที่ดีมีความมั่นใจจากนั้นเนี่ย ร่วมกันพัฒนาเป้าหมายที่ดีกว่าจนกลายเป็นกิจการของพวกเรานะครับ ทั้งหมดแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สื่อตำราแต่เราสามารถสร้างเป็นศูนย์ฝึกหัดให้คนเดินเข้ามาเรียนรู้ แล้ว เรียนรู้คืออะไรครับไม่ใช่แค่อ่านหนังสือไง แต่ได้มาฝึกได้มาทำจนคุ้นเคยจนมั่นใจว่าทำได้ แล้วไปทำจนเกิดเป็นนิสัยเท่านั้นยังไม่พอครับเรามีสภาพการเรียนรู้ฝึกสร้างการอยู่เล่นเสพ บุญปัญญาบารมี การพัฒนาฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศการผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายเป็นกิจการของพวกเราเองแล้วเนี่ย ยังไม่พอเราสร้างศูนย์ฝึกหัดให้ญาติมาดูแล้วยังไม่พอแต่สมมุติว่าหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้นอยากมีชีวิตที่ดีแบบเรา เราเหลือเฟือแล้วไงครับมันคือความรู้ความสามารถที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกันเป็นพลังทีมพลังดีด้านต่างๆเนี่ยนำไปสู่การพัฒนาความร่ำรวยพัฒนาสิ่งดีๆของพวกเรากันเองแล้วเนี่ยพัฒนาเครื่องมือแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำปัจจัยและเครื่องมือพร้อมทีมครูของพวกเราเนี่ยไปช่วยติดตั้งให้กับหมู่บ้านตำบลอำเภอให้ญาติเนี่ยมีชีวิตที่ดีทุกท่านครับ คนเราเนี่ยสร้างอาวุธมาสร้างกองทัพมาเพื่อทำสงครามมีการล่าอาณานิคม พัฒนาความรู้ความสามารถพัฒนา ระบบธุรกิจจนเป็นแบบ สงครามทางการเงินสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามจิตวิทยาคนเราทำกันมาหมดแล้วแต่นึกภาพที่คนเราเนี่ย สร้างรูปแบบร่วมสร้างรูปแบบการมีชีวิตที่ดีจากนั้นเนี่ยสร้างสื่อตำราสร้างศูนย์ฝึกหัดสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยญาติช่วยญาติจนถึงจุดที่ญาติเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีเสร็จ สามารถสร้างภูมิปัญญาของตนเองได้ดีได้เองนะครับของกลุ่มญาติที่เราไปช่วยนั้นสร้างได้ดีได้เองจากนั้นครับ ทำเป็นสื่อเป็นตำราทำเป็นศูนย์ฝึกหัด ทำเป็นทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมส่งต่อการช่วยเหลือกันแบบนี้ นะครับทั้งหมดครับผมกำลังจะเขียนเป็นหนังสือ แต่ญาติสามารถครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไป ให้ผมมีกำลังใจในการเขียนหนังสือและทยอย อัดวิดีโอลงวิดีโอต่อๆไปด้วยความจริงใจครับด้วยความรักจริงครับ อยากให้ไปลองนึกภาพครับคนที่ ติดขี้เกียจจนกลายเป็นนิสัย คนที่ติดมีความสุขกับการทำงานและใช้ชีวิตจนเป็นนิสัยคนที่มาร่วมมีความสุขกับการทำงานและใช้ชีวิตกับการพัฒนาและยกระดับร่างกายจิตใจภูมิปัญญาวิทยาการกิจการเวทีเครื่องมือระบบบรรยากาศ เคยชินกับการมีความสุขกับการยกระดับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ร่วมกันน่ะยิ่งยิ่งขึ้นไปมันคือความเคยชินมันคือนิสัย มันคือช่องทางในการลงทุน ที่เริ่มต้นโดยไม่เสียเงินสักบาท นะครับด้วยความรักด้วยความจริงใจอยากให้ญาตินะครับ ถามใจตนเองครับจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดได้หรือไม่ จะไปลอง เพื่อให้ ชื่นใจอ่ะจะลองแบบไหนก็ได้ครับชีวิตเราเองครับ ตามที่ท่าน จะเลือกเองนะครับ ผมเองพลาดมาทั้งชีวิต หลงไปกับ กอดนิสัยเดิมๆที่มันไม่ดีอ่ะคือนิสัยที่ไปกอดนิสัยไม่ดีนะโอเคไหมครับแต่ตอนนี้เตือนตนเองว่า มีสตินะสั่งตนเองนะแค่พาตนเองไปทำดีให้เคยแล้วปรับเปลี่ยนใจเติมความรู้สึกดีรักดี กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับก็ดีใจนะครับวันนี้ผมยอมรับจริงว่าผมป่วยนะครับถ้าใครไปดูวิดีโอหมายเลขหนึ่งก็จะเข้าใจแต่การที่เราไปเดินไปทำธุระ แล้วค้นพบสิ่งดีๆเนี่ยพลังตรงนั้นเนี่ยมาเสริมผมก็จะ โอเคครับมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นแสงอาจจะไม่ได้อะไรไม่ว่ากันนะครับมันมืดแล้วนะครับน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วแหละนะครับหรืออาจจะเลยนั้นไปแล้วก็ได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวครับหวังพึ่งพาญาติชาวไทยครับในการบอกข้อมูลข่าวสารพึ่งพาญาติชาวไทยครับเราจะเลือกแบบไหนแบบไหนก็ได้แบบไม่ดีก็ได้หรือเราจะตัดใจมาจงใจเลือกแบบดีจนกลายเป็นนิสัยก็ได้นะครับ ให้ไปให้กำลังใจนะครับ วันแรกมันทำไม่ได้หรอกแต่ไปถึงจุดหนึ่งมันจะลงตัว มันจะดีได้เองมันจะงอกงามดุจเป็นสิ่งมีชีวิตมันคือความเจริญมันคือความเจริญยั่งยืนเป็นความเจริญขาขึ้น ของตัวเราและพวกพ้อง ทำคนเดียว มันได้ไม่เท่าไหร่ยิ่งทำคนเดียวอยู่ในสภาพที่ คนเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจกับเราอ่ะมันจะยิ่งยากแต่ถ้าทำร่วมกับคนที่จะปรับเข้าหากันเพื่อปรับให้ดียิ่งขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อรางวัลของพวกเรา ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งไปดูประวัติเดวิดเบคแฮม ไปดูประวัติวอร์เรนบัฟเฟต ไปดูประวัติพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าและ ดูหนังดูละครดูเรื่องราวต่างๆแล้วมาย้อนที่ดูที่ตัวเราเอง ไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ ออกจากสิ่งที่ไม่ดีที่เราเคยติดนิสัยไม่ดีนิสัยวันเดียวไม่เกิด2วันไม่เกิดต้องเป็นพันวัน นึกง่ายๆครับเราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิตเป็นเวลามาแล้วเท่าไหร่ นึกง่ายๆอีกก็คือเราให้เวลาตนเอง1ปี2ปี3ปีในการสร้างนิสัยที่ล้ำค่ามาใช้งาน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ คอมพิวเตอร์เป็นอะไรเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรครับ ตามนั้นครับ